เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ดราม่าน้องอุ๋งอิ๋งอีกแล้ว เพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ วันนี้มีข่าวมาแจ้งเลยค่ะ เพลงที่ว่าฮอยใจบั้งไฟแสนต้นฉบับน้องเพลงนะคะเพื่อนๆค่ะ น้องเพลงพิมรดาได้ขับร้องเพลงนี้ แต่เกิดดราม่าที่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งได้ยกเพลงนี้ขึ้นมาร้อง แต่ก็จะมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่บอกว่าเสียงไม่ดีเหมือนกับต้นฉบับเลย ทำไมต้องเอามาร้องด้วยเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆ นี่แหละค่ะ เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง และน้องเพลงพิมรดานะคะ ที่ได้ขับร้องเพลงนี้คือสองคนนี้เขาไม่มีปัญหากันนะคะ แต่ที่มีปัญหากันก็จะเป็นพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงแฟนคลับของแต่ละฝักแต่ละฝ่ายนี่แหละค่ะ เพื่อนๆคะที่ห้ำหั่นกันเองนะคะ หลายๆคอมเมนต์บอกว่า เสียงน้องอุ๋งอิ๋งไม่ดีเลย แต่น้องอุ๋งอิ๋งได้ให้สัมภาษณ์แล้วนะคะว่า เสียงแต่ละคนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง น้องกับน้องเพลงไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ คนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังก็ช่วยผลักดัน ดันเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งและน้องเพลงด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะสองเพลงนี้สองให้ดันคู่กันไป คือสองศิลปินเขาไม่ได้มีปัญหากันเลย แต่คนที่มีปัญหากันก็คือพ่อพ่อฮักแม่ฮักหลายๆ บ้านนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะหยิบยกขึ้นมาต่างฝักต่างฝ่ายหยิบยกขึ้นมาว่า เรารักในคนนี้เรารักในศิลปินคนนี้จะให้ศิลปินคนนี้มาเอาเพลงคนนี้ไปร้อง แล้วทำไมเสียงไม่เหมือนเดิมเสียงไม่เหมือนต้นฉบับ แต่ FC หารู้ไหมว่าเสียงแต่ละศิลปิน เสียงแต่ละคนมีเสียงเป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ฉะนั้นแล้วนะคะพ่อฮักแม่ฮักหลายๆ หลายๆ ท่านหลาย ๆ บ้าน เราต้องช่วยกันสนับสนุนนะคะเพื่อนๆคะแห่งวงการหมอลำไทยเราก็คือนี่แหละค่ะ ดาวรุ่งพุ่งใหม่พุ่งแรงทั้งสองคนเลย ศิลปินตัวน้อยๆ เราต้องคอยกันสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงและน้องเพลง พิมรดา ในเพลงที่ว่าฮอยฮอยใจบั้งไฟแสนแต่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เพลงใหม่ที่น้องออกไปเมื่อไม่กี่อาทิตย์นี้เองนะคะเพื่อนๆค่ะก็คือเอิ้นฮักนางเอกน้อยของเรา เราก็ยังดันให้ไม่หยุดทิ้งดราม่าทิ้งไปเลยนะคะดราม่าเรามาดันสองเพลงนี้ไปด้วยกัน ศิลปินทางภาคอีสาน นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้มารบคำสบประมาทอยากจะให้เพื่อนๆมาช่วยหนุนช่วยดันกันเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ